ขอเจริญพรญาติโยม ท่านพุทธบริษัททุกท่าน อาตมาภาพ อยากจะขอเชิญญาติโยม ไปร่วมทำบุญ ซึ่งเป็นงานทอดกฐิน ของวัดบ้านป่านาบุญ ปีนี้วัดบ้านป่านาบุญ จัดพิธีทอดกฐิน ในเขตนอร์ทฮอลลีวูด อยู่ใกล้ๆญาติโยม โดยเฉพาะญาติโยมที่อยู่ในเขตลอสแอนเจลิส ใกล้มาก เพราะอาตมาภาพเนี่ยเป็นคน LA แต่ไปสร้างวัด อยู่ที่ปาล์มสปริง ญาติโยมอยากจะไปหาอยากจะไปทำบุญ หลายๆท่านก็เฒ่าชะแรแก่ชราไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นปีนี้ วัดบ้านป่านาบุญก็เลย ตัดสินใจมาจัดงานทอดกฐิน ที่บริเวณนอร์ทฮอลลีวูด อยู่บนถนนแลงกระชิม หาง่ายมาก เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอ เชิญญาติโยมท่านพุทธบริษัททุกท่าน ไปร่วมทำบุญกัน วันอาทิตย์ที่ 25 พฤศจิกายน ตักบาตรช่วงเช้าคือ 10:30 น.ก็จะมีเทศซึ่ง ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านพระครูชัยวุฒิ ท่านเป็นเจ้าวาดวัดเขาดินสุวรรณคีรี อยู่ที่โพธาราม จังหวัด ราชบุรีแหมนี่ท่านอุตส่าห์เมตตาบินมาแหล่งานนี้โดยเฉพาะ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์ชลินธรรมวัฒโน เจ้าวาดวัดบ้านป่านาบุญซึ่ง ได้ให้โอกาสอาตมาภาพ ได้มีโอกาสแหล่เชิญชวนญาติโยมคณะสาธุชนพุทธบริษัท ที่มีศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา ก็จะเป็นทำนองแหล่ให้โยมนั้นได้สดับ เพื่อ เป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนา ขอเชิญชวนบรรดาโยมญาติที่มีจิตศรัทธาไม่ขาดในพระศาสนา ขอเชิญญาติโยมนมาโทมศรัทธา ทอดกฐินนานาณวัดบ้านPhaNaBun ละ25 พฤศจิกายนนี้นา ญาติโยมนาทวนนา ที่มีศรัทธามาร่วมกันนาทุกคนละขออำนาจ บุญญาละนอบุญกุศลที่โยมดันดล มารวมนะกันทำเป็นเหตุนะความสุขละนอมี คุณโยมนะทุกคนละที่ บันดาลดลละให้ผลบุญเกิดนั้นละโยมทุกคนละจงมาร่วมกันละวัดว่าอารามนั้นละจะสุขนาสมบูรณ์เป็นบุญนากุศลนักนัก นัก ละนอทุกคน นั้นนาละต่างร่วมบุญญา ด้วยนาการนาทุกคนละด้วยอำนาจจิต ที่เป็นนากุศล ขอให้โยมนะทุกคน ได้รับผล สุข สำราญ คลึงคลึงแล นี่แหละโยมทั้งหลายก็ขอเชิญเชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมที่มีจิตศรัทธาทุกคนทุกท่านได้มาร่วมกัน ดังที่อาตมาภาพได้ แลให้โยมทั้งหลายนั้นได้สดับตรับฟังนี้ขอเจริญพร